อะแฮมสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาชมบอนสีสีชมพูสายหวานสวยๆค่ะ นั่นก็คือบอนสีต้นนี้เลยค่ะ เราเนี่ยได้รับมาในนามปลาบู่ทองนะคะ แต่ก็มีบางคนนะคะบอกว่าต้นนี้ไม่ใช่ปลาบู่ทองนะคะถ้าหากว่า เพื่อนๆทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นนี้เนี่ยชื่ออะไรนะคะ ใช่ปลาบู่ทองจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ แต่ว่า เขาเนี่ยสีสวยหวานมากนะคะ เป็นบอนสีสีชมพูค่ะ ใบยาวเรียวแหลมนะคะ ผิวไหวมากๆค่ะ นี่นะคะ ขอบรอบใบเขาจะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ และพื้นใบจะเป็นสีชมพู กระดูกของเขานะคะ เป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็ เส้นใบเนี่ยก็จะ เป็นริ้วๆไปนะคะ เส้นใบสีเขียวอ่อนค่ะ ตรงกลางใบเนี่ยจะมีขีดสีขาวนะคะ ตรงหว่างหูของเขาเนี่ยก็จะม้วนออกค่ะ เวลากัดสีเต็มๆเนี่ยก็คือ เป็นสีชมพูแบบเต็มใบเลยค่ะ และก้านของเขานะคะ ก้านจะเป็นสีเขียวสดค่ะ นี่นะคะก็คือสวยมากๆค่ะ แนะนำให้ปลูกเลี้ยงในตู้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยก็นำบอนสีสวยๆมาให้เพื่อนๆชมค่ะ คลิปต่อไปนะคะ จะเป็นบอนสีต้นไหนก็อย่าลืมติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งและช่องแม่เปล่งล้านวิวใน YouTube นะคะ